สิบ อันดับนักแสดงที่รวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า คุณรู้ไหมครับว่าใครคือนักแสดงที่รวยที่สุดในโลก ที่ทรัพย์สินรวมกว่า หนึ่งจุดสี่เก้า พันล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเลยนะ วันนี้ผมจะพาไล่ สิบ อันดับนักแสดงที่รวยที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่ามีใครบ้าง เริ่มที่อันดับ สิบ แจ็คกี้ชาน ตำนานกังฟูและแอคชั่นคอมเมดี้จากฮ่องกง รวยกว่า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เพราะทั้งแสดงสร้างหนังและธุรกิจส่วนตัวเพียบ อันดับ เก้า ทอม แฮงค์ส เจ้าของบทบาทใน Forrest Gump และ Saving Private Ryan มูลค่า ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ รายได้จากทั้งแสดงและ produce อันดับ แปด แจ็ค นิโคลสัน นักแสดงตัวพ่อจาก The Shining และ Batman หนึ่งเก้าแปดเก้า กวาดไปกว่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ อันดับ เจ็ด แบรด พิตต์ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ จากทั้งผลงานการแสดงและบริษัทสร้างหนัง Plan B Entertainment ที่คว้าออสการ์มาแล้วหลายเรื่อง อันดับ หก โรเบิร์ต เดอนีโร เจ้าของบท Taxi Driver และ The Godfather ทู ตอนนี้มีธุรกิจเครือ Nobu Hotels and Restaurant โดยรวมกว่า เจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ มาถึงอันดับ ห้า จอร์จ คลูนีไม่ใช่แค่แสดง แต่ยังขายกิจการเทกิล่าคาซามิกอส ได้ราคาพันล้านเหรียญ ปัจจุบันทรัพย์สินกว่า สี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ อันดับ สี่ ชารุขคาน หรือคิงคานแห่งบอลิวูด รวย แปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์ จากทั้งหนัง ธุรกิจ และทีม ไอ พี แอล โคลกาตาไนท์ไรเดอร์ อันดับ สาม ทอม ครูซ พระเอกจาก Mission Impossible ที่ชอบเจรจาขอเปอร์เซ็นต์รายได้หนัง ทำให้พุ่งไปถึง แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ อันดับ สอง Dwayne The Rock Johnson จากนักมวยปล้ำสู่ฮอลลีวูด และเจ้าของธุรกิจเทกิล่าเทเลมานา รวยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า พันล้านดอลลาร์ และอันดับหนึ่ง อาร์โน ชวาเซเนเกอร์ ตำนานนักเพาะกาย ผู้ว่าการรัฐ และนักแสดงชื่อก้องโลก รวยที่สุดในวงการบันเทิงตอนนี้ หนึ่งจุดสี่เก้า พันล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้คือการจัดอันดับจาก Forbes และสื่อเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบห้า ครับ และคุณล่ะคิดว่าใครจะขึ้นมาแซงอาร์โนได้ในอนาคต หรือเขาจะครองตำแหน่งนี้ไปอีกนาน มาคอมเมนต์คุยกันครับ